ครับสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทั้งช่องทุกท่านครับ หามาพบมาเจอกันนะครับเสาร์ของ วันศุกร์ เสาร์วันที่ 25 นะครับ กรกฎาคม 2568ครับตอนนี้ก็ใกล้จะสว่างกันแล้วนะครับตี 5กว่าๆนะครับแอดวิไลลุกขึ้นมาตื่นขึ้นมาพบมาเจอกัน ตอนนี้ฝนลิ่นตกลิ่นโปรยปลายนะครับ เอา FC เป็นจังใดนะครับทาง FC นะครับคอมเมนต์ มาพูดมาคุยนะครับถามข่าวกัน ฝนตกปล่อยๆนะครับตอนนี้ ครับก่อนจะไปทำธุระปะปังนะครับ การงานบ่คือกันนะครับ แต่ละคนทำมาหากิน ดิ้นรนเพื่อชีวิตสู่กันต่อไป เมื่อคืนนี้แอดวิไลก็นอนดึก ดึกเพื่อหยังครับ โอ้ยเบิ่งข่าวทั้งชายแดนทั้งเขมรทั้งอุบล ทั้งศรีสะเกษเนี่ยนะครับทั้ง สุรินทร์ศรีสะเกษทั้งพุ่นพี่น้อง จะได้ก็ให้กำลังใจ ซอย ลูกหลานทหารกาเฮา นะครับ บางคนก็ว่าเอ้ยเบิ่งพากันเบิ่ง เพิ่นบ่ให้โพสให้หยัง ครับจิตวิญญาณของคนรักชาตินะครับในเมื่อมีเหตุการณ์ มันยุคในโซเชียลนะครับมันก็ห้ามกันยาก บางเที่ยบางที่เฮาก็บ่อยากว่าห้ามนะครับมันกะ ความมันเขี้ยว ความมันใส่นะครับ มันก็เลยอยากโพสอยากหยังนะครับสำหรับแอดวิไลแล้วจะบ่ว่ากันนะครับ อาจจะบ่ว่ากันเพราะว่าการโพสบางเที่ยบางที่เฮาก็อยากให้พี่น้องเฮาได้ฮู้ได้เห็น ว่าพี่น้องที่อยู่ชายแดนเพิ่นเป็นจังใดนะครับ ในเมื่อมีเหตุเกิดสงครามเกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่ามันเป็นความโชคดี ของพวกเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดท่าน ยุคโซเชียล นะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีเป็นอย่างมากนะครับ มันก็ต้อง ในเมื่อมีเหตุการณ์บ้านเมืองเหตุการณ์ที่บ่ดี บางคนก็อยากโพสอยากแชร์ ให้พี่ๆน้องๆได้รู้จักนำกันว่าเหตุการณ์บ้านเมืองมันเป็นจังใด บางคนก็ว่าบ่อยากให้โพสให้หยังเป็นการปกปิด เป็นการเปิดข้อมูล ของทางราชการนะครับ มันก็แค่บางคนเพิ่นก็โพสต์มาแชร์มาเพื่อ เหตุการณ์แค่นั้นนะครับแต่ล่วงลับลึกๆของ ส่วนลับของทางราชการทหารมันก็คงบ่มีผู้ยังรู้ได้นะครับ อันนี้แอดวิไลก็เว้าแบบเป็นกลางนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับเหตุการณ์นี้ยังเกิดขึ้นทุกมือทุกวันนี้ เพราะว่ามันเป็นยุคโซเชียลนะครับก็รู้ทันท่วงที่ เร็วกว่าสมัยก่อน สมัยทีวีนะครับที่ยังบ่มีหลายช่องนะครับ สมัยตั้งแต่ทีวียังเป็นขาวดำกว่าจะได้ติดตามข่าว นะครับใช้เวลาเป็นมือเป็นวันทุกมือนี่ บ่กี่นาทีเขาก็รู้ข่าวรู้หยังแล้วบ่ว่าสิเป็นข่าวหยังก็ตามนะครับ ครับจังใดเขาก็เอาใจช่วยลูกหลานนะครับทหารไทย ที่อยู่ชายแดนทางกัมพูชานะครับ ขอให้มีการยุติกันโดยเร็วนะครับ บ่ให้มีการสูญเสียไปกว่ามากกว่านั้นนะครับ เอาครับเข้ามาถึงเรื่องตัวเลขแนวทางนะครับ ก่อนจะไปทำธุระปะปังมื้อนี้ ธุระ หลายมีคือเก่านะครับแอดวิไล มื้อนี้เข้าตัวจังหวัดกันเลยนะครับ อาจจะไปเซ็นรับรองเอกสารที่ทำกินสปก.ให้ลูกบ้านนะครับคิดว่าจะเดินทางแต่เช้าอยู่ก็เลย มาพบมาเจอกันในคลิปนี้นะครับเป็นชุดพิเศษของแม่เกษรนะครับ งวดที่แล้วนะครับชุดพิเศษหลักร้อย5กับ7หลัก10 4กับ5หลักหน่วย904ปรากฏว่า4มานะครับ4มาหลักหน่วย นะครับนี่คือชุดพิเศษของแม่เกษร ครับงวดนี้ได้มาแล้วนะครับงวดนี้ได้มาแล้วเข้ามาเบิ่งกัน งวดที่ผ่านมาแอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่10นะครับลงให้ตั้งแต่วันที่10กรกฎาคม68นั่นคือสุดพิเศษนะครับงวดนี้ได้มาแล้วเข้ามา ติดตามกัน งวดนี้ถือว่าพิเศษนะครับ หลักร้อยเม็ดเดียวหลัก10เม็ดเดียวหลักหน่วยเม็ดเดียวจะแตกต่างกัน งวดที่ผ่านมาหลักร้อย2ตัว หลัก10 2ตัวหลักหน่วย3ตัว งวดนี้นะครับพิเศษอีหลีนะครับ หลักร้อย เม็ดเดียวหลัก10เม็ดเดียวหลักหน่วยเม็ดเดียวเข้ามาติดตามกันนะครับ เขาจะเริ่มจาก เป็นชุดพิเศษนะครับ เริ่มจากหลักร้อยก่อนนะครับ ครับหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย หลักร้อยงวดนี้นะครับ เข้ามาเริ่มกันเลยนะครับ หลักร้อยงวดนี้นะครับของ แม่เกสรนะครับได้มาที่5นะครับหลักร้อย หลักหน่วยได้มาที่ ขออภัยครับหลักสิบ หลักสิบได้มาที่3ครับ หลักหน่วยได้มาที่6ถูกใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับ งวดนี้ ได้มาอย่างละตัวหลักร้อยเม็ดเดียวหลักสิบเม็ดเดียวหลักหน่วยเม็ดเดียว นะครับนี่คือสุดพิเศษนะครับ ของแม่เกสรนะครับ ไอแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ คุณแม่เกสรนะครับ ที่ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แอดวิไลครับ ได้นำเสนอ ฝาก FC ทางช่องกัน นะครับสุดพิเศษ มื้อนี้นะครับวันที่ 25 ครับ ลงให้วันที่ 25 กค 68นะครับนี่คือมือลงตัวเลขแนวทางนะครับ จากไหนมักชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังแรงใจคุณแม่เกสรด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดวิไลจะจากลา FC ทางช่องกันไป ให้ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี สวัสดีครับ